สวัสดีครับพบกับปู่ชอบเล่าช่วงเล่าสู่กันฟังกับเรื่องราวข่าวสารความเคลื่อนไหวของศิลปินที่ท่านชื่นชอบอยู่ในขณะนี้น้องเป้ดวลเพลงชิงทุนสำหรับคลิปนี้แจ้งให้ทราบหลังจากที่น้องเป้ได้ปล่อยเพลงใหม่ไปเมื่อเร็วๆนี้ต้องบอกเลยว่าฮอตสุดๆแรงไม่หยุดฉุดไม่อยู่กันเลยทีเดียวผลงานเพลงใหม่อินแฮงกับมิวสิกชัวปาร์ตอินฟูเวอร์ชั่นคำร้องทำนองโดยสมชายตรุพิมายเรียบเรียงดนตรีโดยจินนี่ภูไทยห้องบันทึกเสียงสบายใจเรคคอร์ดและภูไทยเรคคอร์ดปล่อยเพลงไปเมื่อวันที่ 8 เมษายน 2568 ปล่อยเพลงไปแล้ว 7 วันมียอดผู้เข้าชมทั้งหมด 212,890 การรับชมและยังติดมาแรงอันดับที่ 1 ใน On Trading Music ประเทศไทยอีกด้วยมาแรงแซงทุกโค้งกันเลยทีเดียวยอดเยี่ยมมากๆน้องเป้มีแสดงความขอบคุณไว้ที่ใต้เพลงนี้ด้วยนะครับว่าขอบคุณคอมเมนต์ทุกกำลังใจนะครับผมจะสร้างผลงานให้ดีขึ้นเรื่อยๆครับผม FC แฟนคลับคนรักน้องเป้เข้าไปเติมยอดการรับชมกันต่อไปเรื่อยๆนะครับปิดท้ายด้วยโพสต์ล่าสุดของน้องเป้น้องเป้มีโพสต์เดินทางกลับบ้านวันนี้นะครับทุกคนสวัสดีปีใหม่ไทยครับ #เป้วีระศักดิ์และนี่ก็เป็นความเคลื่อนไหวล่าสุดที่เกี่ยวข้องกับน้องเป้ในคลิปนี้นะครับ